รมีนะคะ นี่เลยเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ การแกะสลักสิงจะเป็นลักษณะสิงคาบเหรียญนะคะ ลูกค้าจะแกะออกเป็นสองด้านนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยสำหรับชิ้นนี้นะคะลวดลายการแกะลายนะคะ สวยงามนะ จะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย นี่ เนื้อเขียวเนื้อสวยยังจะมีความแบบโปร่งแสงบางมุมอยู่นะคะ ลูกค้านะนี่เลย จะเป็นทรงตั้งโต๊ะชิ้นนี้สวยงามนะคะ จะมีหลากหลายขนาดเนาะเป็นแบบคาบเหรียญเลี้ยงเงินเลี้ยงทองให้กับเราด้วยนะคะ ลูกค้านะนี่ค่ะ เป็นชิ้นสวยๆงามๆพาราบอบอจับต้องได้นะคะสำหรับจี้สิงเนาะไว้แบบตั้งติดอ่าตั้งที่โต๊ะทำงานนะคะ ลูกค้านะ โอเคค่ะ <coughs> มาค่ะพี่ๆนะ ชื่นชอบอยากจะรับชมสินค้าชิ้นไหนเพิ่มเติมไหมเอ่ย สามารถแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะ ขอตอนนี้ได้ตอนนี้เนาะสินค้านะคะจะมีหลากหลายแบบหลากหลายทรงให้เลือกให้รับชมเลยนะพี่นะ พี่ๆสนใจอยากจะรับชมชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย สามารถแจ้งแม่ค้ามาได้เลย